สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ เรามาอยู่กันในธีมสวนสัตว์ค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูเฉลยการบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ยี่สิบเจ็ด ลบ เจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด ค่ะ ข้อสอง สามสิบหก ลบ สิบสี่ เท่ากับ ยี่สิบสอง ค่ะ ข้อสาม สี่สิบแปด ลบ สามสิบสอง เท่ากับ สิบหก ค่ะ และข้อสุดท้าย เก้าสิบแปด ลบ สามสิบเจ็ด เท่ากับ หกสิบเอ็ด ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนในเรื่องของการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งร้อย ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
การลบตามแนวนอนค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ยี่สิบสามลบหกค่ะ มาดูวิธีการคิดเลยนะคะ teacher จะแบ่งให้หลักหน่วยเป็นสีเหลืองค่ะ และหลักสิบเป็นสีแดงนะคะ หลักหน่วยเราตั้งหลักหน่วยให้ตรงกันนะคะ แล้วนำหกลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ หกลบสี่เหลือสอง ส่วนเลขสองไม่มีตัวลบด้วย เราก็ดึงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ จะเพิ่มความยากขึ้นแล้วนะ สามสิบแปดลบยี่สิบสามค่ะ หลักหน่วย teacher ให้เป็นสีน้ำเงิน หลักสิบ teacher ให้เป็นสีม่วงนะคะ เรามาดูที่หลักหน่วยกันก่อนเลยค่ะ สีน้ำเงิน แปดลบสามเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ แปดลบสาม แปดลบสามเท่ากับห้านะคะ มาต่อที่หลักสิบค่ะ สามลบสองเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้เท่ากับสิบห้านะคะเด็กๆ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่สามนะคะ หกสิบเจ็ดลบสามสิบเจ็ดค่ะ หลักหน่วย teacher ให้เป็นสีเขียวนะคะ ส่วนหลักสิบ teacher ให้เป็นสีม่วงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาหลักหน่วยมาลบกันก่อน เจ็ดลบเจ็ดเท่าไหร่คะเด็กๆ เจ็ดลบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ เฉลยค่ะ เจ็ดลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ค่ะ ทีนี้มาดูที่หลักสิบสีม่วงนะคะ หกลบสามเหลือเท่าไหร่คะนักเรียน หกลบสามเหลือสามค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สามสิบ นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ เป็นการลบจำนวน สาม หลักนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อแรก สองร้อยหกสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ หลักหน่วยนะคะ teacher ให้เป็นสีชมพู หลักสิบ teacher ให้เป็นสีม่วง และหลักร้อย teacher ให้เป็นสีเหลืองนะคะ เรามาดูกันที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ สีชมพู ห้าลบหนึ่ง เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปสีม่วงหลักสิบค่ะ หกลบสอง เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน หกลบสอง ก็เหลือสี่ เช่นกันค่ะ ต่อไปสีเหลืองหลักร้อยค่ะ สองลบหนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สองลบหนึ่ง ก็เหลือหนึ่ง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ลบสองร้อยสามสิบสี่ ค่ะ สีชมพู teacher ให้เป็นหลักหน่วย สีม่วง teacher ให้เป็นหลักสิบ และสีเหลือง teacher ให้เป็นหลักร้อยนะคะ เรามาดูกันที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ หลักหน่วยสีชมพูนะคะ เก้าลบสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้าลบสี่ เก็บคำตอบไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วมาดูที่ teacher เฉลยกันเลยค่ะ เก้าลบสี่ เหลือ เฉลยค่ะ เก้าลบสี่ นะคะ เหลือห้านั่นเองค่ะ ต่อไป สีม่วงหลักสิบค่ะ เจ็ดลบสาม ก็เหลือเท่าไหร่คะ เจ็ดลบสาม เหลือ สี่ นั่นเองค่ะ ต่อไป สีเหลืองหลักร้อยค่ะ สามลบสอง เหลือ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่สามนะคะ จะเพิ่มความยากขึ้นแล้วนะ ห้าร้อยหกสิบเก้า ลบสองร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ เด็กๆคิดว่าคำตอบในข้อนี้จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เช่นเคยนะคะ สีชมพู teacher ให้เป็นหลักหน่วย สีม่วง teacher ให้เป็นหลักสิบ และสีเหลือง teacher ให้เป็นหลักร้อยค่ะ มาดูกันที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ สีชมพู เก้าลบแปด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เก้าลบแปด เหลือหนึ่งค่ะ ต่อไป หกลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ อ่า เห็นไหมว่า หกลบเจ็ด เนี่ยมันไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะไปยืมเลขห้ามา หนึ่ง หก กลายเป็น สิบหก นะคะ สิบหกลบเจ็ด เท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะจากห้าที่ให้หกยืมไปหนึ่งแล้ว ตัวเองก็จะเหลือแค่สี่ค่ะ เพราะฉะนั้นหลักร้อยก็จะเป็น สี่ลบสอง เท่ากับ สอง ค่ะ คำตอบในข้อนี้เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเล่นเกมคณิตคิดเร็วกันดีกว่าค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวค่ะ เจ็ดลบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบวิค่ะ เฉลย เจ็ดลบห้าเท่ากับสองนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป สี่ลบสองเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สี่ลบสอง สิบวิค่ะ เฉลย สี่ลบสองเท่ากับสองนั่นเองค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ มาดูข้อต่อไปนะคะ หกลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบวิค่ะ เฉลยนะคะ หกลบหนึ่งเท่ากับห้านั่นเองค่ะ มาต่อที่ข้อต่อไปเลยค่ะ แปดลบสี่เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ สิบวิค่ะ เฉลยนะคะ แปดลบสี่เท่ากับสี่นั่นเองค่ะ ไหนใครตอบ teacher ถูกหมดบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกัน teacher มีการบ้านมาฝากให้เด็กอีกสี่ข้อค่ะ ให้นักเรียนหาคำตอบของผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ค่ะ ทำลงในสมุดนะคะ แสดงวิธีทำตามแนวตั้ง สำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ